โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับมีโอกาสผ่านมาเนาะทางบ้าน น้องแตงโมเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีล่ะ สบายดีเอ้ยสบายดี
สบายดี
เดี๋ยวพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
บ่สบายลูกเอ้ย
ฮะ
ตะไคร้ว่าตะไคร้คือคนคือขาดบ่สบายวัดคืออยู่ตู้นี่นะตู้เอ้ย
โดย
โอ้ยตะไคร้ทองตามมือนะ
เจ้าหาบ่ไข่
โอ้ย
อ๋อ โดยใช้น้องล่าเพิ่นไปใช้สาร ไปเข้าโรงเรียนบ่
ว่าแต่ปลายคามน่ะขึ้นวินมาคาม
ฮู้ ปอโต
บอกให้ลงอยู่
ขึ้นไปเอาหยังน่ะลงมาดูล่ะ
ลงมาแล้วมัน
เอามากินแน่มะขามนะ
บอกอยู่โอ้ยตกลงมาแล้วคุณว่าตะไคร้
โอ้ผู้ เพิ่นขึ้นไปมื้อนี้ยังน้อยอยู่ ผัวก็ยังบ่ได้ช้ำ ว้าสร้างเฮ็ดแท้นี่
ว่าแต่แม่เว้าตกได้ตกได้เฮงเบินขึ้นเลี้ยวเก่าเลี้ยวเก่า
ลง ลงมาล่ะลงมาช่างขึ้นไปแท้ผู้หญิงผู้หญิงไปขึ้นกกไม้กกโตะ อ๋อโธ่
แข่งฮักแข่งฉีด ว่าแต่แม่บัดไข้ฮะก็ลุกมานี่2-3 มื้อแล้วนอนลอยอยู่ว่าแต่
เพื่อนเพิ่นก็ใกล้โรงเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ซะมื้อนี้
ไป
โดย มันยังซุ่มยังอันนี้ไผนอนอันนี้
เขานี่แหละ
ฮะ
เด็กน้อยสองโต
อ๋อเฮือนบ่มีบ่คือไปนอนอยู่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็ม้างจ้อมเฮ็ดใหม่บ่นี่
แปลงนี่แล้วมันหัว
โอ้ โดย
มันโยดมันหัว
ใช้อีหล่าผู้ใหญ่ไปใช้ไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน
อ๋อ
ฟ้าเดียวไข่ว่าแต่สบายวัด สันซักยาวัดทรงชามเข็มนี่ก็ยังแห้งไข่ทั้งวินทั้งไข่ว่า หมู่ผู้ไปซักมันคือว่าพออยู่
สบายดีก่อนนมมือสบายดีก่อนไว้ สบายดีก่อน
หน้าเอิกนี่
เจ้าฮะ
โดย
บ่ได้ไปกวดบ่
มันบ่มีเงินแล้วลูก
บ่มีเงินไปกวด
ซื้อ <laughs> ไปกวดไปจ้องเพียงแล้ว
<laughs> โอ
ไอไข่ไอไข่วัดนี่นะ
้ โดยพี่น้องเอ้ย
สบายดีชื่อลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้งไอ้เอ้ย
มันก็ได้มีโอกาสแวะมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยโดย ใช่ไหม
เพิ่นพักบ่ตอนนี้โรงเรียนไหนล่ะ
ไว้พักเขาก็เข้าอยู่เขายังไม่ไป
จึง
แต่บอกก็นั่งตักก็ได้ดอก
แม่นสิเลิกแล้วบ่บ่าย 3แล้ว
ยัง
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินข้าวหาแนงหน่อไม้มาประเดี๋ยวแกงกิน
โดยพี่น้องคงสิจำได้เนาะบ่เตียงมาหาเราตั้งแต่โดนๆแหละ
โดยเขาก็คอยเด้อโอ้ยอ้ายบ่มาก็ว่าสิเลย
โด ย เอาใหม่ดูส่วนใหม่ดูเจ้าชื่อหยังล่ะ ฮะ
นางดากี้
นางดากี้ นางฟ้า <laughs> น้องนางฟ้า <laughs> นางฟ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเอื้อย
นั่งอยู่ดีๆนะ
ผู้เอื้อยผัดไปเข้าโรงเรียนนี่เนาะ
ได้ไปเข้าโรงเรียน
โดย เช็ดรถทงรถถีบน่ะขี่ไปอยู่บ่โรงเรียน
ขี่ไป
มันขี่ได้อยู่บ่
ได้อยู่
โดย
นั่งอยู่กับดีนะจะกอดจะแกล้งไร ว่าแต่ยากละให้แอบตัวนั่นอยากได้คนนั่นเที่ยวแต่ให้มาเที่ยว
เพิ่นก็เว้าบ่เป็นปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยบ่คือน้องใหม่เนาะ
เว้าบ่เป็น
น้องใหม่น่ะเว้าเป็นปะลับปะแลบอยู่ <laughs> อันนี้ก็สิเพิ่นสิซ้ำกันบ่จักจักปีนะน้องนางฟ้า
ได้บัด 7 ปีตัวนี้
อะฮะ7 ปีบ่
โดย
7 ปีเนาะใหญ่กว่าน้องใหม่ปีหนึ่ง น้องใหม่6 ปี
เขาเพิ่นเว้าเป็นอันนี้บ่มักเว้า
เว้าบ่เป็น
ก็แต่ว่าอยากได้เงินน่ะมาให้เอามันยันดินแควดๆเอา
อยากได้อยู่บ่เงิน
อยากไปซื้อกินนั่นแล้วไม่อยากไปได้หยังดอก
ฮะ อยากกินบ่ขนม
ซื้อกินของบัดของแพงเนาะไข่ก็หน่วย 2,000
บ่
มันแต่อันแพง มีถุง 2,000
จักสิกินหยังเนาะ
อันแพงว่า
โด
ซื้อหยังก็ไปลายเพียงน้อยๆ
ย อีหล่าอยากกินหยังอีหล่าอยากกินหยัง ฮะ อีหล่าอยากกินหยังเดี๋ยวนี้
แน่ฝากบ่ได้ซ้ำมาจักแนวเว้า แต่ว่าเอาระยะ
<laughs> บ่เว้าก็บ่ได้กินแล้วซะนี่อีหล่าอยากกินหยังฮะ
อยากได้หยังก็บ่ปากอยากได้เอาหยังก็บ่เว้าเลยเฮ็ดบ่ได้
อยากกินหยัง
แน่
ขนม อยากกินไข่โอ้ยมันก็บ่ยากบ่ช้าแล้วอยากกินไข่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย เจ้าสิมาเฮ็ดได้กินไข่ในล่ะ ทอดกิน โอ
นั่งเก็บดีนะกว่าอย่าเองนะกว่า
้
สิยับดอก
โดยพี่น้องเอ้ย มักกินแต่ทอดไข่เนาะ บ่เตียงมาเห็นแล้วตั้งแต่แรกๆตั้งแต่แม่พากินข้าวกับเกลือพู้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ยังกินอยู่บ่กับเกลือกะ
มื้อบ่มีก็จี้ข้าวกิน
กินคือเก่า
จี้ข้าวจะใส่เกลือกิน กับแม่ไข่แม่ไม่ไปทางใดแม่นอนลอยอยู่
โดย
แม่บ่สบาย3 มื้อ 4 มื้อนะ
โอ้บ่เจ้าบ่สบายฮะ
หาก็ลุกนั่งมานี่อาบน้ำร้อนหากะยากินนี่กินดิ
อ๋อ
สบายเป็นหวัดเป็นไอ
โดย กระท่อมน้อยนี่ก็
พอได้อยู่นี่นะ
ขาดบ่แหละเนาะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยอยู่ห่มกกขาม
โดย
มีแต่กกไม้นั่นแหละเฮือนเราก็อยู่เทิงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ๋อก็หลังหญ้า ฝาตองพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพบละฝากดียังไม่แปลง
เพเบิดแล้ว หญ้านี่เจ้าไปเอามาใหม่บ่ไปหามาไผบ่
มาใหม่ก็บ่หลายตัวเก่าพร้อม
โอ
ตัวเก่าแน่
้ โดย
ยาใส่เดียวตัวเก่าตัวใหม่
แบ่งๆกันเนาะ
โดย
ตะกี้มันมาฮอดพี่บัดนี้ก็จ้อนขึ้นพี่น้องเอ้ย ฝนหัวอึกกระทึก
หญ้าบ่พอ
ไปเกี่ยวเอาอยู่ไสเอ่ย
เที่ยวตามป่าตามทอนนี่แหละ
ไปขอเอาบ่ขอนำเพิ่นบ่
โคกในป่านี่นะ ขอเอาในหัวให้หัวหน้าหมู่ล่ะ ขอเกี่ยวเอา
โดย
บ่มีหมู่ก็ให้เล็มเอานี่แหละ บ่อนโค่นบ่อน
<laughs> แล้วยังลิ้นพากันลิ้นหยังอะนะฮะ เพิ่นเอิ้นอิหยังอะลิ้นอีหล่าลิ้นกินนี่ เข้าโรงเรียนคือบ่ได้ใส่ชุดขาวบ่ หือ
แก้ออก ตอนเช้าถึงใช่
ป.หยังอีหล่าเข้าป.หยังป.2แล้ว นางฟ้าเด้ซะ
บ่น้ำเดียว
เข้านำกันบ่
บ่สองก็เดียว เขากับบ่สบายหากับไข้นี่ แม่ไข่โตบัดเขาเช้า
เป็นหยังเป็นอันสาเหตุเพิ่นแต่แรกบ่ได้เฮ็ดอันนั้นบ่บ่ได้กินหวานกินหยังบ่แต่ว่าอากาศมันเปลี่ยน่นี่
เป็น บ มาเปลี่ยนอากาศคนเป็นหลายคนเป็นบ่สบายหลาย
โดย
บ่ได้กินหวกินหวานหยัง ตั้งมันเป็นเอง เป็นหวัดเป็นไอเอง
โดย โธ่ อีหล่า3 โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าโรงเรียนนี่ ตอนเช้าเข้าจักโมงเลิกจักโมงอยู่โรงเรียนพี่
11 โมงเลิก
โดย ตอนแลงนี่ปกตินี่จักโมงเพิ่นเลิกนี่เอื้อย
4 โมงว่าแต่ถ้าเพิ่นอยากเทื่อก็เว้นเทื่อก็บ่เว้นเอาแต่ในครูพาเลิก
ใครอยู่พี่น้องเอ้ยเรือนเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่เนาะ ย่างลงไปโลดสบายนักเรียนก็ขึ้นมาลิ้นพี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซั้นล่ะ
โดย
เพิ่นบ่ได้สอนบ่ ฮะ
อยากมาพักผ่อน
โอ้ เอ้าแตกไปเบิดแหละ
พักผ่อน
<laughs> ย้านกล้องนักเรียนก็
พักผ่อนนะเขามาลิ้นมันใกล้
<laughs> โดยเอาอยู่บ่เงินไปเข้าโรงเรียน หือ โดยเว้าดังๆดูหะโดย
โดย
เออนางฟ้าไปซั้งขี้อายแท้แต่เก่านางฟ้าคือบ่อาย นางฟ้าก็อายบ่ซะ
แต่เก้าก็
<laughs>
อยากเว้าอยู่นางมอนี่นางดากี้นี่ให้บ่ปากเด่น
บ่ปากไปขึ้นกกไม้เก่งแท้
บอกก็บ่ลง
เออระวังนะตกกกไม้ขาหักบ่แรงแหล้ว กำลังสิใหญ่เป็นสาวบัดสิขาหัก
เอื้อยน่ะ เอื้อยน่ะไปพักจักมื้อแล้วเอื้อยผู้ไปบ้านดงน้ำไปกูมื้อ
โดย เอาอันดาบ่าวสิเอาเงินให้เจ้าอันน่ะไปซื้อกินโรงเรียนเด้อคนละ100
ดบเอาละ
บาทเด้อล่ะเด้อ อ่า
ทุว่าสิให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งอ้ายเอ้ย
อะ โด ย
สุขกายสบายใจว่าสิ
อวยพรเป็นอยู่บ่
ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจ
อวยพรเป็นอยู่บ่ <laughs> มีแต่อายโอ้ยนี่เนาะ
เงินไหลน้องทองไหลมาร่ำรวยเด้อสิ
<laughs> โดย
เดินทางปลอดภัย
เอาละบ่าวเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ กินอยู่บ่ขนม ฮะ กินบ่
โดย
กินไปมาเอาน้ำรถไปฉันละเบา อยู่ในรถพู้นละเบาขี้คร้านย่างกลับมาอีก
เอื้อยบ่อยู่ซ้ำเอื้อยบ่ได้
ไปจอดอยู่โรงเรียนพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเมื่อก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยลูกเอ้ยไหลน้องทองไหลเข้า
โดยมาแวะเยี่ยมเบิ่งเพิ่นก็ บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบาย
นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ติดกับโรงเรียนเลยเรือนเพิ่นก็เนาะอยู่ข้างในพู้นพี่น้องเอ้ยพู้น เนาะอยู่คนละฟากทางใกล้ๆหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย น้องเราก็มาจะร้อยมานี่แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนขี้อายเนาะบ่ค่อยเว้าปานใด บ่น้องใหม่บ่คือน้องใหม่ <laughs> น้องใหม่เว้าเป็นขนาดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักมื้อก่อนสิไปหาน้องใหม่เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ใส่ขนม เอาล่ะเอา ขนมกับนมเด้อ ขอบใจกันนมมือก่อน นมมือก่อน ไปกินมันนี่เด้อ พี่น้องเอ้ยเพื่อนเพิ่นก็อยู่ใกล้โรงเรียนนี่แหละเนาะ ก็ว่าสู่โรงเรียนก็กว้างอยู่พี่น้องเอ้ยเดินค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ โอ้เดี๋ยวพอเตียงได้เงินนี่ก่อนสิซื้อขนมมาแจกนักเรียนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ยังบ่ค่อยมีเงินปานใด <laughs> เดี๋ยวได้เงินเดี๋ยวบ่เตียงสิซื้อขนมมาแจกนักเรียนเนาะเด็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ยนี่เป็นตาสงสารเนาะเพิ่นต้องสิยากอยู่พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงมาแวะหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่เตียงเคยมาถ่ายคลิปหลายเทื่อแล้วแหละที่น้องเรากินข้าวจ้ำเกลือแต่ก่อนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เพิ่นเนาะ ก็ถือว่า เพิ่นก็ยัง ขอข้าวขอน้ำกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ยังบ่ได้มีหยังเนาะลูกหลานก็ไปเข้าโรงเรียนแล้วก็บ่ มีฮอดเงินสิซื้อไข่กินมาคั่วมาทอดกินก็บ่มีพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นตาสงสารอยู่เนาะ โอ้บ่เตียงก็ได้ช่วยเลาคนละ100 บาทพอได้ให้เลาไปซื้อขนมซื้อไข่มาคั่วมาทอดกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะทางน้องสองคนเพิ่นเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันคลิปหน้าอีกเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยแดดก็แดดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้